เออ
คุณอัมพร ถามเรื่อง
เอาสั้นๆเลยนะคุณอัมพรครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จะถามเรื่องการครอบครองปรปักษ์หรือครับ
ค่ะ
ครับผมให้พระเจ้านา เจ็ดแปดปีแล้วที่นี่ถ้าว่าสมมติว่าเกินเท่าเกินสิบปีแล้วเขาสามารถคมขับครอบครองปรปักษ์ได้ไหมครับ
เป็นโฉนดหรือเปล่าครับ
โฉนดครับ
มีมีสัญญาเช่าไหมครับ
ไม่มีครับ เช่าโดยวาจาครับ
อืม
เช่าด้วยวาจาอันนี้อาจจะต้องระวังนิดหนึ่งก็ไปทำสัญญาเช่าใช่ครับลุงครับจบไม่มีปัญหา
ใช่ค่ะ
ใช่ครับทำ
ครับผม
อืม
สัญญา
เกิน ทำเกินสี่ปีครับ
ทำสัญญาสัญญาเช่าต้องทำคราวละหกปีนะถ้าสัญญาเช่าเช่านาเนี่ยต้องตามกฎหมายคราวละหกปี
ครับ
แต่ถ้าโดยหลักแล้วไม่ได้สิทธิ์ครับไม่ได้สิทธิ์เพราะอยู่ด้วยการให้สิทธิ์ให้สิทธิ์ทำกินนะไม่ได้ว่าบุกรุกเข้าไปยึดถือเป็นเจ้าของนะครับลุงไม่ต้องกังวลมากครับแต่ถ้าว่าดีที่สุดก็ควรทำสัญญาเช่าเสียจะได้ไม่มีปัญหาในภายหลัง
ค่ะ
โอเคนะลุงนะสวัสดีครับ
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
ครอบครองปรปักษ์ต้องเป็นโฉนดเท่านั้นนะครับ
อืม